การรับชำระหนี้ ถ้าหากเรามีการขายสินค้าให้ลูกค้าไปแล้ว โดยมีจำนวนวันเครดิตให้กับลูกค้าด้วย และเมื่อถึงวันครบกำหนด ทางลูกค้าได้ชำระเงินเข้ามา ทางเราก็ต้องมีหน้าที่ออกใบเสร็จรับเงินให้กับลูกค้าค่ะ โดยทุกท่านสามารถเข้าที่หัวข้อการเงิน รับเงิน แล้วก็ข้อ ห้า รับชำระหนี้ เพื่อทำการออกใบเสร็จให้กับลูกค้า เราจะมาลองกดที่ปุ่มเพิ่มกัน เลขที่เอกสารจะขึ้นอักษรว่า อาร์ อี เราจะให้เครื่อง Run Number ให้ วันที่ใบเสร็จสมมุติว่าเรามีการรับชำระหนี้เข้ามาในวันที่ สามสิบ เดือน แปด นะคะ รหัสลูกค้าเลือกลูกค้าคนเดิมค่ะ สบายใจจำกัดตกลง จากนั้นให้มาคลิกที่รายการใบกำกับที่เราจะอ้างถึง ในส่วนที่เป็นพื้นที่สีขาวตรงนี้นะคะ คลิกได้เลย โปรแกรมก็จะขึ้น Invoice ที่ค้างชำระขึ้นมาให้เลือก สังเกตว่าไม่มีใบลดหนี้นั้นขึ้นมาด้วย เป็นเพราะว่าใบลดหนี้นั้นได้ถูกกำหนดเป็นประเภทใบลดหนี้เป็นแบบหักจากใบกำกับไปเลยทันที โปรแกรมก็เลยหักให้เลยนะคะ โดยจำนวนเงินใน Invoice จะเป็นยอด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มีใบลดหนี้ไปหักก็จะเหลือคงค้างอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันหกร้อย นั่นเองค่ะ ดับเบิลคลิกนะคะ ยอดที่ชำระ แปดหมื่นห้าพันหกร้อย ถ้าหากกิจการของคุณมีการเป็นลักษณะผ่อนชำระ ให้ลูกค้าสามารถชำระเงินเข้ามาเพียงบางส่วนได้ คุณก็สามารถแก้ยอดชำระตามยอดที่รับจริงได้เลยนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดชำระเต็มยอดก็ไม่ต้องแก้ไขตัวเลขค่ะ กดตกลงค่ะ มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีแดง กดปุ่มทำงานค่ะ ยอดเข้ามาแล้วนะคะ ยอดชำระตามใบกำกับ แปดหมื่นห้าพันหกร้อย บาท โปรดสังเกตข้อความด้านบนจะมีข้อความว่ายอดเงินไม่เรียบร้อย เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ระบุว่าเราได้รับเป็นเงินสดหรือเป็นเช็คเข้ามา ถ้าหากคุณมีดอกเบี้ยรับ คุณสามารถกรอกตัวเลขดอกเบี้ยรับลงไปตรงนี้ได้นะคะ หรือถ้ามีภาษีที่คุณถูกหักหน้าที่จ่าย ก็มากรอกไว้ที่ช่องนี้ค่ะ สำหรับกรณีที่คุณให้ส่วนลดกับลูกค้า คุณสามารถกรอกส่วนลดในช่องนี้ได้เช่นกัน สังเกตว่าช่องนี้ไม่มี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เพราะว่าเราสามารถใส่เป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยค่ะ ส่วนช่องยอดชำระจริง ตัวเลขจะปรากฏให้อัตโนมัติ คุณเพียงแต่สังเกตว่ายอดชำระจริง ตรงกับยอดชำระตามใบกำกับหรือไม่ ถ้าตรงกัน ยอดเงินไม่เรียบร้อยนี้จะหายไปเองค่ะ ในที่นี้เราจะขอรับเป็นเงินสด ยอดเงิน ห้าพันหกร้อย ค่ะ เมื่อใส่เงินสดเสร็จเรียบร้อย อย่าเพิ่งมากรอกเช็คด้านล่างนะคะ ให้กดปุ่มเซฟด้านบนก่อน ขึ้นข้อความว่ายอดชำระตามใบกำกับไม่เท่ากับยอดชำระจริง กดตกลงค่ะ จากนั้นจึงมาคีย์เช็คข้างล่างค่ะ ตรงส่วนที่เป็นชำระโดยอื่นๆ ดับเบิลคลิก เลือกเป็นเช็ครับค่ะ ตกลง ใส่เลขที่เช็คที่คุณรับมาค่ะ สี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าห้า กันนะคะ วันที่ สามสิบ เป็นวันที่ตามหน้าเช็คนะคะ เป็นเช็คของธนาคารอะไรก็เลือกได้เลยนะคะ ในที่นี้เลือกเป็นธนาคารกรุงเทพ จำนวนเงินหน้าเช็ค แปดหมื่น บาท ยอดชำระ แปดหมื่น เช่นกัน ถ้าหากคุณมีเช็คหลายใบ คุณสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นให้ระบุสาขาค่ะ เราก็ระบุสาขาตามหน้าเช็คจะนำฝากเข้าบัญชีตรงนี้ ถ้าเรายังไม่ทราบว่าจะไปฝากเข้าบัญชีใด เรายังไม่ต้องใส่ตอนนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้ใส่ตอนที่เรามีการผ่านเช็คก็ได้ กดตกลงเลยค่ะ ถ้ามีเช็คหลายใบสามารถสามารถเลือกได้อีกนะคะ ถ้าไม่ต้องการแล้วกดยกเลิก จากนั้นกดปุ่มเซฟค่ะ ยอดเงินไม่เรียบร้อยจะหายไปแล้วค่ะ เนื่องจากว่ายอดชำระจริงตรงกันกับยอดชำระตามใบกำกับนั่นเอง คราวนี้เรามาลองพิมพ์ใบเสร็จรับเงินกันนะคะ ถ้าเป็นปุ่มปรินเตอร์สีเหลือง จะเป็นการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินธรรมดา แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นสินค้าบริการ ใบกำกับภาษีเราจะให้กับลูกค้าในวันที่เรามีการรับเงิน เราจะใช้ปุ่มปรินเตอร์สีแดงค่ะ จะเป็นใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษี ยอดแวตด้านล่างก็จะมีปรากฏตัวเลขด้วย อันนี้เฉพาะกรณีที่เป็นสินค้าบริการนะคะ การบันทึกบัญชีโปรแกรมก็จะลงบัญชีให้อัตโนมัติ กดปุ่มสุดท้ายได้เลยเพื่อดูการบันทึกบัญชี โปรแกรมก็เดบิตเงินสด เดบิตเช็ครับล่วงหน้า เครดิตด้วยบัญชีลูกหนี้การค้าให้เราค่ะ ส่วนบัญชีลูกหนี้รายตัว โปรแกรมก็จะทำการตัดยอดลูกหนี้รายตัวให้ สามารถมาดูรายงานลูกหนี้ได้ค่ะ เข้าที่หัวข้อรายงานลูกหนี้ รายงานการเคลื่อนไหวลูกหนี้ เห็นไหมคะ มีเอกสาร อาร์ อี number หนึ่ง ยอดที่ชำระหนี้เข้ามา แปดหมื่นห้าพันหกร้อย ตอนนี้ยอดคงเหลือของหนี้นั้นเป็นศูนย์เรียบร้อยค่ะ มีเงินสดรับเข้ามา แล้วก็เลขที่เช็ครับ อันนี้จะเป็นเลขที่เช็คนะคะ